สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ส้มพามากินไข่ลูกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นไข่เป็ด ไข่ฮ้างฮังอะค่ะพี่น้อง ไข่ล้างรังเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นแบบกินกันมาเนาะค่ะ ส้มก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะ ครั้งแรกของส้มคือกันค่ะ ไข่แบบไข่ล้างรังนะคะพี่น้อง เคยกินแต่สมัยเด็กน้อยเนาะค่ะ ไข่จ่างหั่งเนาะค่ะพี่น้อง ไข่ข่างหั่ง ภาษาอีสานเนาะค่ะ ไข่ฮ้างฮังเนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิได้กินแต่สมัยก่อนนี่ก็กินยากอยู่ค่ะ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้กินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มามามาค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ มันสิเป็นโตล่ะค่ะพี่น้อง นี่ แต่ก็บ่แม่นว่าเป็นโตเป็นขนจั่งซี้บ่แม่นค่ะ เนาะค่ะ มามาค่ะ แซ่บๆกับส้มเด้อ ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ผักก็มีผักแพรว นี่ค่ะ อันนี้มันส้มตำแบบมีพริกป่น พริกไทย เกลือ ผงชูรสค่ะพี่น้อง ในนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ผักชีลา ผักชีค่ะพี่น้อง ผักชีไทย แล้วก็สะระแหน่ แตงกวาค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆกับส้ม ลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ ส้มก็ลองครั้งแรกคือกัน เดี๋ยวส้มสิบอกพี่บอกน้องเด้อค่ะ ก่อนอื่นส้มก็ฝากกดไลค์เพจเนาะค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นชื่ออื่นก็คือเพจปลอมเนาะค่ะพี่น้อง เพจปลอมระบาดคักเลยค่ะ มามาค่ะ เดี๋ยวส้มลองเบิ่งก่อน ส้มบ่ทันได้ลองกินเด้ค่ะพี่น้อง ตอนที่ส้มต้มนะคะ นี่ค่ะ มาลองพร้อมพี่พร้อมน้องนี่ค่ะพี่น้อง เป็นกลิ่นแบบหอมๆ แซ่บอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นั่น ลงแจ่วก่อน ส้มขออนุญาตไปเอาน้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่คาวเด้ค่ะพี่น้อง เชื่อส้มได้เลยค่ะ บ่คาว 10 ลูกค่ะ ที่ส้มเอามาเนี่ย 10 ฟองเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ คนที่มักเนาะค่ะ กินได้นะ นะคะ ก็อาจสิกินบ่ได้ทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะค่ะ ไผอยากลอง แต่สำหรับส้ม ส้มว่า มันกินคือ ไข่คาวอะค่ะพี่น้อง แมงวันมาตอม ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ไข่ขาวมันสิเป็นแข็งๆจักหน่อยค่ะ ลมมาค่ะ ฝนสิมา นี่ค่ะ ลงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลองเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะ แมงวันกวนหลายค่ะพี่น้อง ได้กินไข่เนาะค่ะ มันก็กินไข่นี่แหละค่ะพี่น้อง กินไข่ข้าวนะคะ กินเดียวกันค่ะ มา ส้มสิปอกหน่วยนี่ให้เบิ่งค่ะ โอ้ น้ำมันนี่มันสิเป็นแบบหอมๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง น้ำในหน่วยมันสิกินคือไข่ข้าวล่ะค่ะพี่น้อง พรีเซนต์แหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง คือว่ากินครั้งแรกเนาะค่ะ อุ้ย ก็สิได้บอกพี่น้อง ที่ยังบ่ทันเคยลองเนาะค่ะพี่น้อง จิ้มหลายบ่ได้ค่ะ เค็ม แมงวันหลายคักค่ะ ใส่ได้ค่ะพี่น้อง กินกับผักที่มีกลิ่นหอมๆนี่ค่ะเข้ากัน บ่ว่าสิเป็นผักแพรวสะระแหน่ ผักชีค่ะ กินได้เบิด ผักแพรวเอาผักแพรวหญ้าค่ะพี่น้อง <laughs> หาซื้อบ่มีทางส้มอยู่ บ่มีผู้ขาย หน่วยสุดท้ายค่ะ โอ้ หน่วยที่10ค่ะพี่น้อง ฟองที่10เนาะค่ะ กินไป10ฟอง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเขาค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ส้มมาลองให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ มีพี่น้องเพิ่นแนะนำเข้ามาอยู่ค่ะว่ากินไข่ฮ้างฮังให้เบิ่งแหน่ นี่ค่ะ ส้มก็จัดให้แล้วเนาะค่ะ ส้มก็สิขอบอกว่ามันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันน่ะ เหมือนกลิ่นไข่คาวเนาะค่ะพี่น้อง ไข่คาวนะคะพี่น้อง กลิ่นเดียวกันเลย สิบ่ได้มีความเหม็นหรือว่าเป็นไข่เน่าจั่งซี้ บ่แม่นจั่งซั้นค่ะ กะพอใช้ได้ค่ะพี่น้อง ใครอยากลองก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ไข่ฮ้างฮังเนาะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ